5 4 3 2 5 สามหนุ่มครับกับการร่วมงาน UNIQLO วันนี้เปิดเสื้อกัน UV ไปเลยมั้งครับอ่ะเริ่มที่หยินเลยก่อนเลยจ้า
ผมก่อนเลยแล้วกันนะได้ก็สนุกดีครับก็นั่นแหละ test ให้เห็นเลยว่าแบบกัน UV จริงๆ
อ่า
แต่ก็ คือถ้ามันเป็นตัวอื่นออกมากันผมว่ามันจะร้อนกว่านี้นะแต่อันนี้ก็แบบว่าด้วยความที่ผ้าเขาบางอะไรก็จะมีความแบบระบายความร้อนได้ด้วยแล้วก็กันแดดดีฮะ
ครับ อย่างวอเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับเสื้อกัน UV
ครับผมก็ สนุกดีครับเพราะว่า กิจกรรมสนุกมากครับ แล้วก็เราก็ได้เจอแฟนคลับอีกครั้งแล้วก็เสื้อดีมาก จริงๆผมเป็นคนแบบขี้ร้อนมากถ้าเกิดใส่เสื้อตัวหนาเนี่ยก็คือ ทุ่ม แต่ตรงเนี้ยคือชอบครับ I love เลย เสื้อบางแล้วก็กัน UV ได้ด้วย
คือมันตอบโจทย์สำหรับประเทศไทยเนาะว่างั้นเถอะมันหน้าร้อนร้อน
ใช่จะ ตอบโจทย์มากครับ ครับผม
ใช่
เออ
ใช่
อ่ะพี่พร้อมครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับตอนสัมภาษณ์ข้างบนนะครับก็คือผมเป็นคนที่มีเวลาเร่งรีบกับชีวิตมากแล้วตัวนี้ตอบโจทย์คือมันสวมใส่ได้เลยแล้วมันเหมือนเราไม่ต้องมาทาครีมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องรอก็คือใส่แล้วแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้เลยอย่างเงี้ยครับก็ดีมากครับก็แนะนำทุกคนนะครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆทีมงาน UNIQLO นะครับสนุกมากครับแล้วก็ได้ทำงานกับพี่สองคนด้วยก็สนุกเหมือนกันครับ
กิจ
นานๆที
ครับเออ
นานๆที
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 กิจกรรมวันนี้มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับแฟนคลับด้วยเรายังไงบ้างครับกับทาง UNIQLO
โอ้
ที่มอบให้ด้วยครับพวกเราได้มีส่วนร่วมกับแฟนคลับด้วยครับ
ก็ดีใจครับที่ ได้มีส่วนร่วมกับแฟนคลับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยคือด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันบ่อยอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับที่เห็นทุกคนมาแล้วก็ <laughs> คน ร้อนเหมือนกันนะครับ
เออ
ตอนแรกแบบว่าหนักใจไหมว่าเขาจัดงานแบบว่าตอนแบบบ่ายโมง
แต่ก็
ใช
เลยอะไรเงี้ย่ร้อนมากขนาดนี้
คือก็หนักใจครับที่แดดร้อนแต่ว่าตัวผมมันร้อนแรงสู้แดด ครับ
ว้าย
ไม่ที่คุณร้อนกันนี่ไม่ใช่แดดนะ ผมล้วนผมล้วนๆ
นี่ เอาเหรอ
เออ
เออ
เอามาเกทับอะไรเงี้ย
แต่พอมีเสื้อมันก็ช่วยได้เนาะ
มันช่วยได้
มันก็พอจะ drop ของผมได้อยู่บ้าง
พี่ยินเนาะ
มันไม่ได้กันแดดแต่ว่ามันกันความร้อนแรงของพวกเรา
เอ
ใช่
ผมไม่ห่านนะครับไม่ห่านผมไม่ห่าน
อ เออ
ก็คือเราสามคนนี่คือร้อนแรงกว่าแดดประเทศไทยว่าไง
ผมไม่ห่าน
ที่สุด
ก็อยู่แล้ว
ที่สุดที่สุดด้วยไม่เบรกด้วยไม่เบรกด้วย
ไม่มีใครจะเบรกอะ
ก็อย่างที่เห็นครับ
ไม่เบรกกันด้วย
แฟนๆก็ทนความร้อนแรงไม่ไหว
เออ
ก็กลับบ้านไปบางส่วนแล้วจ้ะ
<laughs>
ได้เจอกับแฟนคลับเป็นไงคิดถึงเขาก็แบบมากันให้กำลังใจพวกเราเยอะมาก
คิดถึง ผมอยาก
นี่เลย
ล้นหลาม
ให้มาเยอะกว่านี้
ดีใจ
เออ
ครับใช่
ก็คิดถึงครับ ก็ได้มีกิจกรรมที่ทำร่วมสนุกกันด้วย ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเข้าใกล้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อ่าใช่
อ่ะอยากให้เป็นแบบใครตัวแทนฝากหน่อยครับ
พี่บอกอะไรใหญ่พี่ใหญ่สุด
เสื้อผ้าดีๆของแบรนด์ UNIQLO ครับกัน UV ด้วย
ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ดูแดดประเทศไทยครับ คือมันควรค่าแต่แก่การใช้จริงๆ ทุกคนไปช็อปได้ UNIQLO แล้วก็ไม่ได้มีแค่เสื้อนะครับ มีทั้งหมวก มีทั้งกางเกงที่กัน UV แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร
หลายสี
ปลอกแขนแล้วก็มีหลายสีด้วย
มีหลายสี
แล้วแต่ใครชอบสีไหนก็ใส่ได้กันได้หมดครับ
ได้
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณสามหนุ่มสามหนุ่มจ้าอ่ะ พี่ขอภาพนิ่งด้านนี้นะจ๊ะ
นะครับ
พี่พร้อมอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาไปจ้าเจอถ่ายเลยจ้ากล้องนี้ต่อนะสีเขียวนะจ๊ะ